คาถาเบิกบุญฉบับยอ่อเบิกบุญเก่ามาใช้พริชตาชีวิตวิธีเบิกบุญเอามาใช้ในยามชีวิตลำบากเพื่อชีวิตไม่อับจนสามารถสวดได้ทันทีโดยไม่ต้องมีขั้นตอนอะไรมากมายเรียกว่าคาถาเบิกบุญฉบับยอ่อพระอาจารย์ท่านกล่าวว่าคือของศักดิ์สิทธิ์บุญเมื่อทำแล้วจะสะสมอยู่กับตัวไม่หายไปไหนแต่การที่บุญจะส่งผลกับเราเมื่อไหร่ไม่มีใครตอบได้ บางครั้งก็ส่งผลทันทีแต่บางคราก็ส่งผลในชาติหน้าอยู่ที่กรรมของเราว่าจะบดบางบุญนั้นไว้มากแค่ไหนเป็นคำตอบว่าทำไมหลายคนสร้างบุญไปแล้วแต่ทำไมชีวิตยังลำบากไม่เจริญรุ่งเรืองอย่างเขาสักทีการเบิกบุญจึงเป็นความเชื่อว่าสามารถขอบุญที่ทำไปแล้วจากเจ้ากรรมในเวรและเทวดาที่คุ้มครองดวงชะตาให้บุญนั้นสนองต่อเราณเวลานั้นเลย วิธีการกล่าวคาถาเบิกบุญฉบับย่อขอเพียงสถานที่เหมาะสมต่อหน้าพระพุทธเช่นโบสถ์พระพุทธรูปในวัดหรือโต๊ะหมู่บูชาพระภายในบ้านนำดอกไม้ที่ใช้ถวายพระตามปกติจุดทูบสามดอกกล่าวนโมสามจบแล้วว่าคาถาเบิกบุญดังนี้นโมตัสสะภควะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธสัสสะนโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธสัสสะวิสติตถาคโตวิสติอวะาาณะวิสติภิกขุอาคาจจฉามิโหมิกัตะวาอะิสัมปาโยอาเนหิปริตตระอัมหปัสสาวะติ อธิปัจจะปายจัจจะนิรันตระและกล่าวคำเบิกบุญด้วยอำนาจคุณพระพุทธด้วยอำนาจคุณพระธรรมด้วยอำนาจคุณพระสงฆ์ขอผลบุญที่ข้าพเจ้าได้กระทำมาในพบในชาตินี้จงกลับมาระบุสิ่งที่ขอเช่นธรรมาค้า,ายรุ่งเรืองมีเงินทองเลี้ยงดูครอบครัวให้ข้าพเจ้าพบกับความสุขความเจริญด้วยเทิน จากนั้นรรกราบพระสามครั้งเป็นอันเสร็จสิ้นไม่ต้องบนบานอะไรเพราะการเบิกบุญไม่ใช่การขอจากใครแต่เป็นการเอาผล,ลบุญที่เราทำมาแล้วนี่แหละออกมาใช้ไม่ต้องกลัวว่าบุญจะหมดเพราะเมื่อเรามีกำลังเลี้ยงดูบุพการีมีกำลังเลี้ยงดูบุตรและครอบครัวรวมถึงร่างกายสังขารที่เรายืมมาใช้ให้ชีวิตตัวเองไม่พบความลำบากนั่นหละคือบุญที่จะสนองตอบกลับมาเป็นร้อยเท่าพันทวี บุญนั้นไม่มีหมดขอให้มันสังสมบุญเพิ่มเติมสม่ำเสมอไม่ละทิ้งวัดไม่ละทิ้งคนทุกยากเมื่อบุญเก่ากลับมาสนองตอบเมื่อนั้นเป็นการพลิกชะตาชีวิตที่ตกอับกลับมาเจริญรุ่งเรืองอย่างคาดไม่ถึงเหนือที่จะพันธนาถือเป็นเรื่องราวความเชื่อที่อยากนำมาบอกเล่าต่อเสริมกำลังใจให้ชีวิตมีแรงสู้กับปัญหาสิ่งสำคัญที่สุดคือการหมั่นภาคเพียน เชื่อว่าความตั้งใจมุมณะของทุกคนนี่แหละ